ใส่เสื้อทีมนี้มาต้องเอาใจช่วยกันหน่อยนะครับ เพราะว่าถือว่าปีนี้เนี่ย ซานฟรานซิสโก forty-niners เป็นทีมที่ดวงแตกจริงๆนะครับ ยิ่งสุดสัปดาห์นี้ทำเกมใหญ่อย่าง เอลคลาสิโก ของ nfl พบดัลลัสด้วย ไม่รู้จะหนักขนาดไหนนะครับ ยังไงวันนี้ไปเจาะเรื่องราวของพวกเขาครับ ซานฟรานซิสโก forty-niners ครับ
และนี่ก็คือ Tocktum Pansit ทอล์กรายการที่พูดคุยเรื่องราวกีฬามากมายและหลากหลาย เพราะทุกเรื่องมีมุมคิด ทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เราไปเปิดหูและดูด้วยใจกันครับ
สวัสดีครับพี่สุเมธครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับตั้มอืม
สวัสดีครับ แหมมาเจอกันเหมือนเดิมนะฮะ
<laughs>
หน้าใสกิ๊กเลยนะฮะ
ครับ อืม
วันนี้เนี่ยนะครับพี่สุเมธครับ เราจะคุยกันในเรื่องของทีมทีมนี้เลยนะครับ
ครับ
ซานฟรานซิสโก forty-niners นะครับ ซึ่งมีโปรแกรมจะทำเอลคลาสิโกด้วยนะครับ ในสุดสัปดาห์นี้นะครับ กับโปรแกรมสัปดาห์ที่
อืม
แปด ของ nfl แต่ก็ต้องบอกว่าไม่รู้ว่ามันจะสนุกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสภาพทีมเดี้ยงพอกันเลยนะฮะ
ใช่
<laughs> แต่ก่อนอื่นนะครับพี่สุเมธครับ คงจะต้องไปกันในช่วงช่วงนี้ครับ
ครับ
พี่สุเมธไม่ได้แจ้งก่อนด้วยนะว่าเตรียมเรื่องอะไรมากับสุเมธบิ๊กเพลย์มีอะไรไปดูกันเลยครับ ดูแล้วพี่สุเมธยังจองล้างจองผลาญเจ้าแอรอน โรเจอร์อยู่นะครับ ทำไมครับพี่ ลูกนี้พี่จะบอกว่าเขาขว้างสั้นไปอะครับ หรืออะไรครับ
คืออย่างนี้เหตุผลที่เอาอันนี้มาให้ท่านผู้ชมแล้วก็ตั้มดูเนี่ย คืออยากจะบอกว่าคนเราเนี่ยโอกาสมันมาถึงเนี่ยมันแจ้งเกิดได้นะ คือที่จะบอกไม่ใช่บอกว่าเป็นความแย่อะไรของทางโรเจอร์สแต่กำลังจะบอกว่าเจ้าเด็ก rookie undrafted อย่างทางบินนี่บิชอปเนี่ยได้แจ้งเกิดในเกมนี้ จังหวะที่โรเจอร์ขว้างไปให้กับปีกอย่างเกรตวิลสันเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นความโชคร้ายนะ คือถามว่าโรเจอร์ขว้างแย่ไหมไม่แย่นะขว้างไปให้กับกาเลตวิลสันตรงเป้าแล้วแต่มันเป็นความโชคร้ายที่เข้าอกแล้วมันกระชอกกระชอกออกไม่ได้ตกพื้นแต่กระชอกออกกลายไปเข้ามือของทางบิชอปแล้ววิ่งย้อนสวนกลับขึ้นมาเกือบจะได้ touchdown ถ้าไม่มีทางเดลเทอดัมซึ่งเพิ่งมาใหม่เนี่ยไปช่วยตะครุบเอาไว้ที่เส้นหนึ่งหน้าบ้านเนี่ยเจ้าเด็ก rookie คนนี้ก็จะได้ touchdown จากการวิ่งย้อนก็คือ pick six ละวันเนี้ยที่เราได้เห็นฟอร์มการเล่นของทางบิชอปเนี่ยที่เขาได้ถึงสอง intercept ในเกมเดียวดีที่สุดในอาชีพการเล่นแน่นอนเพราะว่าเป็นปีแรกของเขาเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าคนเราจะเก่งมันต้องมีเหตุบวกด้วย
ดังนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะฮะว่าแจ้งเกิดแล้วจะติดลมบนยาวเลยหรือไม่จำชื่อเขาไว้หน่อยนะครับ เจ้าบีบีนะครับบินนี่บิชอปจูเนียร์อย่างที่เกริ่นกันเอาไว้นะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยผมจะต้องพูดถึงทีมใหญ่ทีมนี้หน่อยครับ เพราะว่าเป็นทีมใหญ่ที่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานจนผลงานออกมาชักจะไม่ใหญ่ชักจะไม่เต็งแล้ว แม้ว่าจะมีแฟนของพวกเขาอยู่จำนวนไม่น้อยที่ยังสบายอกสบายใจว่า แพ้ตอนนี้แม้ว่าจะแพ้ให้กับแพทริก mahomes อีกแล้วก็ยังดี แล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาคืนกันที่ซูเปอร์โบว์แต่เนื้อแท้จริงๆแล้วพี่สุเมธไหวไหมครับเนี่ยซานฟรานซิสโก forty-niners ณ ปัจจุบันนี้ครับ
อันดับแรกเลยแน่นอนตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางทีม Niners ในปีนี้เยอะมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมรุก คือคิดดูก็เลยว่าก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยสองตัววิ่งหลักของทีมไม่อยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือคริสเตียนแมคคาฟี่หรือว่า ซี เอ็ม ซี เจ็บที่บริเวณ ทั้งน่องแล้วก็ทางบริเวณที่เอ็นร้อยหวาย ตรงเนี้ยมันส่งผลเยอะมาก จนกระทั่งในปัจจุบันเนี่ยก็ยังลงไม่ได้เลยนะ แล้วที่โชคร้ายหนักที่สุดในตอนนี้เกมรุก คือการที่ต้องขาดตัวปีกตัวหลักก็คือแบรนดอนอายุที่เข่าพังต้องพักทั้งฤดูกาล
อืม
แล้วก็ดีโบแซมูเอลซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าใครสังเกตเห็นเขาจะลงมาเล่นแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลย
ครับ
เพราะอะไรเขาไม่สบายก่อนหน้านั้น คือตอนแรกก็คิดว่าโอเคไม่สบายมันก็คงจะเป็นแค่เล็กๆน้อยๆ แต่ปรากฏว่าที่ไม่สบายเนี่ยมันไม่ใช่เล็กๆน้อยๆแล้วนะ เพราะตรวจอาการล่าสุดเนี่ยเหมือนกับว่ามีอาการคล้ายปอดบวมต้องส่งเข้าโรงพยาบาล นั่นก็หมายถึงว่าในสัปดาห์นี้โอกาสจะกลับมาเล่นในเกมที่เจอคาวบอยส์เนี่ยพี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะลงได้หรือเปล่า แล้ว สัปดาห์ที่ผ่านมาอีกคนหนึ่งที่ลงไม่ได้ก็คือทางโจนเจนนิง สัปดาห์นี้หวังว่าจะกลับลงมาได้ ถ้าลงไม่ได้อีก โอ้โห อันนี้นี่กลายเป็นทีมพิการเลยนะทีมบุก
โอ้โหเกมรุกเจ็บกันเป็นแผงเจ็บกันเป็นแถบขนาดนี้เกมรับล่ะครับพี่สุเมธ
โอ้โห เกมรับก็ไม่ใช่ย่อยนะ ตัวหลักๆอย่างทางเดรกินลอซึ่งเป็น linebacker ตัวสำคัญคนหนึ่งก็เจ็บ และอีกคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นตัวหลักเลยนะ
ครับ
defensive tackle ก็คือเจวอนฮาร์เกรฟ นี่ก็เป็นตัวสำคัญคนหนึ่งก็เจ็บอยู่ อูฟังก้า
ครับ
safety ตัวสำคัญก็ยังเจ็บอยู่ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า เกมรุกตัวเจ็บก็บาน เกมรับตัวเจ็บก็เยอะ นี่แหละคือปัญหาที่ทำให้ปีนี้ความแข็งแกร่งของทางทีม Niners เนี่ยก็อาจจะดูไม่เท่ากับเมื่อปีที่แล้ว
ซวยเนาะ <chuckles> ไม่รู้จะพูดคำไหนเลยอะแต่จะถามว่าปัญหานี้มันเกินเยียวยายังครับพี่สุเมธครับไอ้เรื่องบาดเจ็บเนี่ย
คือถามว่าเกินเยียวยาไหมมันก็ไม่ได้ส่งผลเยอะนะ เพราะถ้าเรามาดูสถิติของทางทีม
อืม
Niners เอง โดยเฉพาะยิ่งทีมบุก ขนาดตัวเจ็บเยอะอย่างที่เราบอกกันไปเนี่ย ผลงานที่ผ่านมาของ Niners ทีมบุกไม่น่าเกลียดเลยนะ ทีมบุกยังเป็นทีมบุกที่ยอดเยี่ยม
ครับ
เป็นทีมบุกที่มีทั้งเกมวิ่งที่ดี เกมขว้างที่ดี แล้วที่สำคัญก็คือยังเป็นทีมบุกที่ทำระยะมากเป็นอันดับสามของลีก คิดดูขนาดตัวเจ็บเยอะขนาดนี้เนี่ยนะ แต่ว่าทำระยะเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยระดับ สี่ร้อยสี่จุดสาม หลาต่อเกม อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นความเก่งของทางคายชนแฮน ซึ่งแม้ตัวเจ็บเยอะ แต่ก็ยังมีตัวสำรองที่ดันกันขึ้นมาและทำหน้าที่ได้ดี ผลงานก็เลยไม่ย่ำแย่อะไรมากมาย
แม้ว่าโอเคเรื่องการพ่ายแพ้เนี่ยส่วนใหญ่จะพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่ามันมาจากอาการบาดเจ็บกันซะเยอะอ้างเลยได้ไหมอะว่าแพ้เพราะซวยอะโค้ชรอดเลยไหมอะไม่ต้องไปสนใจอะไรมากเดี๋ยวรอลุ้นแค่ว่าตัวเจ็บจะหายกลับมาเมื่อไหร่แล้วค่อยว่ากัน
ครับ ไอ้สี่เกมที่ Niners แพ้ในฤดูกาลนี้แพ้แบบไหนบ้าง คือสัปดาห์ที่สองที่ไปแพ้ไวกิ้งส์อันนี้ก็สูสีแพ้ไปสิบเจ็ดต่อยี่สิบสาม
อืม ครับ
เกมแพ้แรมอันนี้ก็ยิ่งสูสีเข้าไปอีกแพ้ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบเจ็ด
อืม
ในสัปดาห์ถัดมา แล้วแพ้คาร์ดินาลส์ก็แพ้แต้มเดียวก็คือแพ้
ครับ อืม
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มีที่จะแพ้ขาดหน่อยก็คือเกมที่เจอกับชีฟเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่แพ้ไปสิบแต้มก็คือ
ครับ
สิบแปดต่อยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นสี่เกมที่แพ้ในฤดูกาลนี้ของ Niners เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่แพ้แบบสูสีไม่ใช่แพ้แบบสู้ไม่ได้ แพ้แบบเนี้ยแสดงให้เห็นว่ายังมีทรง ไม่ใช่แพ้แบบชนิดที่ว่าคือถ้าเราเทียบกับคาวบอยส์นะอันนี้พูดแบบตรงๆก็คือว่าคาวบอยแพ้แบบเสียทรง
อืม
คือตัวเจ็บพอๆกันเนี่ยคือคาวบอยก็ไม่ได้ว่าเป็นทีมที่ตัวเจ็บน้อยตัวเจ็บเยอะแต่เวลาตัวเจ็บเยอะแล้ว
อืม ครับ
ส่งเกมไม่ได้คือแพ้แบบหลุดลุ่ยแต่เดียวกันถ้าดูกับ
ครับ
Niners เองเนี่ยตัวเจ็บเยอะแต่ก็ยังประคองเกมประคองทีมได้แพ้แบบสูสี
อืม
ก็ยังพอที่จะไว้ใจได้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าตัวที่เจ็บกลับมาเนี่ยมันก็จะทำให้ทีมเนี่ยยังมีโอกาสที่จะไปได้เพราะอย่าลืมว่าในฤดูกาลนี้ในกลุ่มของทาง Niners เองก็คือในกลุ่มของ เอ็น เอฟ ซี ตะวันตกเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นทีมที่แกร่งแบบชนะแบบโอ้ปรูปลาหรือว่ายังไม่แพ้ใครเลยมันยังเกาะกันอยู่อะ Niners ยังมีโอกาสในเกมที่เหลือถ้าชนะได้เยอะ
ครับ คือผมเข้าใจอย่างนี้พี่สุเมธครับ ต้องไปดูกันว่าความคาดหวังของซันฟานไม่ว่าจะเป็นทั้งในแง่คนกลางๆที่ดูหรือว่าแฟน
ครับ
ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะครับ แฟนๆของพวกเขาเองอ่ะ
อืม
พวกเขาจะเข้าใจได้หรือไม่กับอาการบาดเจ็บที่มีอยู่กับผลงานแบบนี้นะครับ เพราะอย่าลืมนะครับพี่สุเมธอีกวีคหนึ่ง
อ่ะ
อีกสัปดาห์หนึ่ง อีก อีกสองสัปดาห์ นี่มันครึ่งฤดูกาลแล้วนะครับ
สัปดาห์นี้เจอคาวบอยส์ ถ้าเกิดสมมุติชนะก็จะกลายเป็นชนะสี่แพ้สี่อ่ะก็
ครับ
ห้าสิบ ห้าสิบ
ครับ
สัปดาห์ถัดไปคือสัปดาห์ที่เก้าได้ bye week
อืม
ตรงนั้นแหละจะได้มีโอกาสทำให้ผู้เล่นที่บาดเจ็บ
ซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย อ่า
เออแล้วก็มีเวลาที่จะทำให้ผู้เล่นที่เจ็บๆเนี่ยได้มีโอกาสที่จะกลับ หมายถึงว่าหายกลับมาเล่นได้เต็มฟอร์มเพราะอย่าลืมว่าพอหลังจากนั้นไปเนี่ยโปรแกรมของ Niners เองตั้งแต่สัปดาห์ที่สิบเป็นต้นไปเนี่ยก็ถือว่าเจอโปรแกรมที่ค่อนข้างโหดนะ เจอ Buccaneers เจอ Packers เจอ Bills เจอ Bears จะมีเบาหน่อยคือเจอ Dolphins และยังต้องเจอ Lions เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมหลังจาก bye week ไปเนี่ยอันนี้โหดเพราะฉะนั้นก็หวังว่าตัวผู้เล่นที่เจ็บๆเนี่ยจะกลับมาช่วยได้ในช่วงท้ายซึ่งอาจจะทำให้โอกาสที่ทีมจะลุ้นอย่างน้อยๆอ่ะ wild card เนี่ยยังพอมี
เข้า wild card ก็ถือว่าเข้าแหละ แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าทีมมันดีกลับมาสมมติ ซี เอ็ม ซี กลับมาในสภาพสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็อาจจะค่อยๆฟื้นขึ้นก็ได้นะ
อืม
แต่เนื่องจากว่ามันเป็นการเล่นแร่แปรธาตุที่ค่อนข้างจะลงทุนพอสมควรสำหรับทางด้านของ
อืม
San Francisco forty-niners นะครับ จนเราพูดกันว่า ถ้าซันฟานนะครับ ปีที่แล้วใช่ไหมที่ที่เข้าชิงอ่ะนะครับถ้าไม่ได้แชมป์ภายในแบบปีที่แล้วปีนี้ไม่เกินปีหน้า
อืม อ่า อืม
ถ้ามันเป็นแบบนั้นอยู่เนี่ยอาจจะถึงขั้นทีมแตกได้ มันยังเป็นแบบนั้นอยู่ไหมพี่สุเมธเพราะอย่าลืมนะเดี๋ยว bloc purdy ก็ต้องต่อสัญญาราคาอภิมหาโหดอีกนะ
ใช่ สิ่งที่ทุกๆทีมต้องเจอก็คือว่าทีมที่มีตัวดาราผู้เล่น อยู่ในทีมเยอะไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับเนี่ยปัญหาที่น่าปวดหัวของ จี เอ็ม ก็คือเวลาที่ผู้เล่นพวกนี้กำลังจะหมดสัญญาหรือว่าถึงคิวต้องต่อสัญญาเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่จะต้องบริหารจัดการที่ดีซึ่งตรงนี้พี่ก็เชื่อมือของจอห์นลินช์ซึ่งเป็น จี เอ็ม ของทาง Niners เหมือนกันว่าเขามีความสามารถในการที่จะเจรจาต่อรองมีความสามารถในการที่จะเทรดแล้วก็มีกลุ่มสเกลที่เก่งพอที่จะหาผู้เล่น จากในระดับมหาวิทยาลัยที่ draft ขึ้นมา เสริมทีม พี่เชื่อว่าโอกาสที่ทีมจะมีปัญหาไหมอ่ะมันจะมีบ้างแต่ก็ไม่หนักหนาถึงขนาดที่ทำให้ทีมแตก
แหมเราก็พูดไปให้มันดูน่ากลัวไปอย่างนั้นแหละจริงๆไม่มีอะไรหรอกนะฮะ <laughs> นะดูแล้วว่าสุดท้ายก็ก็คงเกาะเข้าสู่รอบเพลย์ออฟได้นะครับไม่ว่าจะตำแหน่งใดสักตำแหน่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันหลายคนก็บอกไปแบบนี้ดีแล้วจะได้ไม่ต้องแบบมีความหวังสูงไม่ต้องแบบไปหนักไปแบกอะไรเอาไว้เยอะเนาะ
อ่าฮะ ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันนะครับพี่สุเมธครับกับเรื่องราวของ San Francisco forty-niners เอาละครับช่วงนี้นะครับไปกันอย่างรวดเร็วเลยฮะกับช่วงพรีวิวนะครับเราซัดกันมางัดกันขึ้นมาสามคู่นะครับเพื่อเป็นการต่อยอดไปเพราะเมื่อกี้เราคุยกันถึงซานฟรานอยู่นะครับก็ไปซานฟรานต่อเลย
ครับ ครับ อ่า ครับ
เราจะคุยกันในเกมระหว่าง San Francisco forty-niners นะครับกับ Dallas Cowboys เป็น El Clasico ปีชงครับพี่สุเมธครับเราได้เห็นความพร้อมเราเห็นเรื่องของปัญหาซานฟรานอยู่พอสมควรแล้วนะครับดังนั้นไปดูที่
ครับ
Cowboys ก่อนต้องบอกว่า Cowboys เองก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่เหมือนกันนะครับหกเกมแล้วชนะสามแพ้สามครับ dak presscott ของพี่สุเมธนี่เล่นแล้วส่ายหัวเหลือเกิน
<laughs>
<laughs> ไม่รู้เป็นอะไรฮะ
ในระหว่าง bye week เนี่ยก็มีการพูดคุยมีคำแนะนำแล้วก็มีการโต้ตอบกันระหว่างอดีต quarterback ที่ถือว่าเป็นระดับ Hall of Fame ของทีม แล้วก็ Hall of Fame ของ NFL อย่าง Troy Aikman ก็มาพูดวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวเรื่องกลุ่มปีกของทีมพอสมควร นั่นก็แสดงให้เห็นว่าคนจากวงนอกก็มองว่าคาวบอยส์ปีนี้ปัญหาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกแล้วก็เกมรับ คือเกมรับเนี่ยมีปัญหาพอๆกับ Niners เรื่องตัวเจ็บ คือตัวสำคัญในทีม รับของคาวบอยที่เจ็บไปไม่ว่าจะเป็นทางเดมคัสลอเรนซ์หรือว่า ทางตัวหลักอย่างไมเคิลพาร์สันซึ่งแม้จะไม่อยู่ในรายชื่อบาดเจ็บแต่ก็ไม่สมบูรณ์พอที่จะลงได้ อีกคนหนึ่งที่เป็นตัวเจ็บและตั้งแต่ช่วงก่อนเปิดฤดูกาลจนถึงบัดนี้ยังไม่ได้ลงเลยก็คือตัวคุมปีกอย่างดอลแบลนซึ่ง
ครับ อืม
ตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้ทางทีมอย่างคาวบอยเกมรับเนี่ยปีนี้ยกยากมาก ที่สำคัญอีกอย่างก็คือว่าการที่ไม่มีแดนควินซึ่งแดนควินเนี่ยย้ายไปเป็นหัวหน้าโค้ชให้กับทางคอมมานเดอร์สแล้วเนี่ย ไมค์ซิมเมอร์เข้ามาทำทีมแล้วเกมรับคาวบอยนี่ถือว่าน่าผิดหวังมาก
อืม
เพราะว่าเป็นทีมรับที่อยู่ระดับล่างๆของลีก
ครับ
ป้องกันการวิ่งแย่อันดับที่ยี่สิบเจ็ด แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเป็นทีมที่เสียแต้มเฉลี่ยต่อเกมยี่สิบแปดแต้ม
โอ้โฮ
ห่วยหรือว่าแย่เป็นอันดับที่สองของลีกนอกเหนือจากที่เกมรับแย่แล้วเนี่ยเกมรุกของคาวบอยเองก็มีปัญหาเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมวิ่งคาวบอยเนี่ยปัจจุบันใครจะเชื่อว่าครั้งหนึ่งคาวบอยเคยเป็นทีมที่มีเกมวิ่งที่สุดยอดปัจจุบันเนี่ยคาวบอยเป็นทีมที่มีเกมวิ่งแย่ที่สุดในลีกคือวิ่งเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยแค่
ครับ ครับ
เจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง หลาต่อเกม
อืม
เพราะฉะนั้นยังต้องพึ่งพาพี่แดกในการที่จะต้องแบกทีมและแดกเองเนี่ยพอแบกทีมเป็นหนักๆเนี่ยหลังแอนมันก็จะเกิดข้อผิดพลาดในการขว้างซึ่งในปีนี้ขว้างไปถึงเจ็ด
ครับ อืม
intercept เข้าไปแล้ว
ในเมื่อเจ็บกับเจ็บชนกันแบบนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
เจ็บมีทรงที่ดีคือซานฟราน เจ็บแบบเล่นไม่เอาอ่าวเลยคือดัลลัส เมื่อมาป๊ะแหมกันแบบนี้นะครับ แม้ว่าดัลลัสจะไม่เคยแพ้นอกบ้านมาก่อน แต่มันจะรอดไหมครับ การเจอกันนัดนี้ครับ
คืออย่าลืมว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะไนเนอร์สโดนทาง เค ซี เนี่ยบุกมาเขาเรียกว่าจะเรียกว่าถล่มก็ไม่เชิงนะแต่ว่าเขาเรียกมาลูบคมถึงในสนามบ้านของไนเนอร์สเนี่ยสัปดาห์นี้ยังเล่นในบ้านเจอคาวบอยเนี่ยโอกาสที่จะระบายใส่คาวบอยเนี่ยสูงเพราะอย่าลืมว่าในการเจอกันครั้งหลังสุดสามครั้งของไนเนอร์สเจอคาวบอยเนี่ยปรากฏว่าไนเนอร์ซัดคาวบอยมาได้ตลอดเจอกันครั้งเนี้ยส่วนตัวพี่คิดว่าคาวบอยก็ไม่น่าจะรอดหรอกจากศักยภาพผู้เล่นที่มีอยู่แล้วก็จากอารมณ์ค้างของไนเนอร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันจะต้องโถมมาที่คาวบอยแบบชนิดที่ต่อให้เตรียมทีมมามีเวลาพักมาหนึ่งสัปดาห์ก็น่าจะต้านไม่ไหว
อืม ครับ ครับ อืม ดังนั้นคู่แรกพี่สุเมธเชื่อว่าดัลลัสไม่ใช่คู่แข่งของซานฟรานณชั่วโมงนี้
ครับ ใน ใช่ครับ
ไปกันที่คู่ที่สองนะครับ แหมไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเลือกคู่นี้มาเนี่ยเขาอยากดูศึกพลังงานความหนุ่มหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราจะไปดูกันในเกมระหว่าง Bears พบกับ Commander นะครับ ถือว่าเป็นสอง quarterback ที่ทำผลงานได้ดีในปีนี้นะครับ
คือแบร์สในปีนี้ถือว่ามาได้ดีเลยนะชนะสี่แพ้สองแต่กลายเป็นบ๊วยกลุ่มของ เอ็น เอฟ ซี เหนือซึ่งแต่ละทีมเนี่ยเขาเรียกว่ามีผลงานชนะมากกว่าแพ้ทุกทีมทั้งสี่ทีมในกลุ่มการที่เขาเลือกเอาคู่นี้มาให้เราดูเนี่ยเพราะเขาคิดว่าสัปดาห์นี้น่าจะเป็นการเจอกันของ quarterback ดาวรุ่งซึ่งถูก draft มาเป็นคนแรกและคนที่สองในการ draft ปีนี้ก็คือคาเลบวิลเลียมส์ของชิคาโกที่เป็น
ครับ
number one draft จะเจอกับทาง เจ ดี หรือว่าเจเดนแดเนียลแต่
อืม
ไม่แน่ใจว่าจะได้เจอหรือเปล่าเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตา
ครับ
เจ ดี เนี่ยแกปรากฏว่าโดนอัดแล้วก็แถวบริเวณชายโครงเนี่ยเจ็บไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ลงในสัปดาห์นี้ไหมเพราะว่าหัวหน้าโค้ชอย่างแดนควินก็ยังบอกว่าเดี๋ยวต้องลองดูก่อนยังไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมซึ่งตรงเนี้ยถ้าไม่ใช่เนี่ยมันก็อาจจะส่งผลกับ
อืม ใช่
Commanders เพราะปีนี้ต้องยอมรับอย่างนึงว่า Commanders เนี่ยที่มาได้ดีเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากเด็กดาวรุ่งอย่าง เจ ดี หรือว่าเจเดนแดเนียลส์คนนี้
ต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนนิดนึงนะครับ คุณผู้ชมก่อนนิดนึงว่าเราอัดรายการเร็วขึ้นอีกหนึ่งวันนะครับ สืบเนื่องจากว่า เอ่อ สัปดาห์นี้มี โปรแกรมหนาแน่นนะฮะบาสเกตบอลเอ็น
อ่า
บี เอ กลับมาแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ย
ก็มาแล้วใช่
เวลาเลยต้องเคาะกันใหม่นิดหน่อยนะครับก็เลยมาอัดกันวันอังคารดังนั้นข้อมูลจากที่ไม่ค่อยอัปเดตอยู่แล้วเพราะอัดเร็ว <laughs> นะครับก็เลยยิ่งไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่เลยนะครับดังนั้นเอาเป็นยังไงดีพี่สุเมธตีซะว่ามันเล่นได้ทั้งคู่ถ้าเล่นได้เกมนี้มันจะน่ามองขนาดไหนครับสอง
<laughs> อ่า ครับ อ่า
quarterback หนึ่ง สอง ของรุ่นมาเจอกันครับพี่สุเมธครับ
คือปีนี้ Commanders เองเนี่ยผลงานชนะห้าแพ้สองเนี่ย ผลงานต้องเรียกว่าก้าวกระโดดเลยนะเพราะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยชนะสี่แพ้สิบสามตกรอบแต่พอฤดูกาลนี้เปลี่ยนหัวหน้าโค้ชใหม่เป็นแดนควินแล้วก็มีโค้ชเกมบุกก็คือคลิฟคิงส์บูรีมาเนี่ยทุกอย่างมันพลิก จากเขาเรียกอะไรหลังมือเป็นหน้ามือ คือจากที่คิดว่าจะแย่ๆเมื่อปีที่แล้วพอเปลี่ยนปีเดียวเท่านั้นเองเกมรุกของทาง
อืม
Commanders เนี่ยกลายเป็นเกมรุกที่ ทำแต้มเฉลี่ยสูงที่สุดของลีก คือทำเฉลี่ยถึง สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมเกมวิ่งก็ดีคือเฉลี่ยต่อเกมใน หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสี่ หลาต่อเกมอันดับที่สาม และความผิดพลาดก็น้อยมากในเกมรุกคือเสียไปแค่สอง intercept กับหนึ่ง fumble เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นปีนี้จุดเด่นก็คือเกมรุกที่จัดจ้าน เป็นเกมรุกที่ถือว่าเหนือความคาดหมาย ในเดียวกันเกมรับก็เป็นเกมรับที่ตามสไตล์ของแดนควินเลยคืออาจจะเสียระยะบ้างแต่ มีข้อดีก็คือสามารถได้ turnover จากฝั่งตรงข้ามได้เยอะคือฤดูกาลนี้ได้ไปทั้งหมดเนี่ยหก take away ก็คือได้มาสาม intercept กับสาม fumble แล้วก็ได้ sack ไปทั้งหมดสิบเก้าครั้งอันนี้ถือว่าเป็นเกมรับที่เป็นจุดขายของแดนควินเลยคืออาจจะเสียระยะบ้างแต่ค่อนข้างที่จะสร้างความกดดันให้คู่แข่ง
อืม
ทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ดี
แต่จะว่าไปเล่นมาถึงตรงนี้เนี่ยเหมือนแดเนียลส์เนี่ยแต้มบุญมันจะอยู่สูงกว่าวิลเลียมส์หน่อยนะ
คือคาเลบวิลเลียมส์เนี่ยปรากฏว่าสองเกมแรกนี่แย่เลยนะแต่มันเริ่มฟื้นในเกมสัปดาห์ที่สาม
ใช่ไหม อืม ครับ
คือเอางี้ถ้าเราดูผลงานของคาเลบวิลเลียมส์ช่วงสามเกมแรกเขาความสำเร็จอยู่เพียงแค่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สอง touchdown เสียไปสี่ intercept แต่ปรากฏว่าช่วงสามเกมหลังเนี่ยกลายเป็นคาเลบวิลเลียมแบบที่เขาอวยกันเลยแหละคือผลงานเนี่ยดีแบบก้าวกระโดดเลยคือขว้างสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ อืม
เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ไปเจ็ด touchdown เสียเพียงแค่หนึ่ง intercept เท่านั้นเอง
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับต้องต้องบอกก่อนนะครับว่าเราคาดเราคาดหมายจากการที่ว่าเล่นได้ทั้งคู่นะถ้าดังนั้นแล้วทีเด็ดที่ขาดจะไปอยู่ที่ฝั่งไหนครับศึกสองเด็กแบบนี้ครับ
ถ้าโดยสรุปเนี่ยจุดเด่นแน่นอน Commanders คือทีมบุก คือกลายเป็นว่าทีมบุกที่ทำแต้มเฉลี่ยสูงที่สุดของลีกมาเจอกับทีมรับของชิคาโกซึ่งเป็นทีมที่เสียแต้มน้อยนะคือเสียแต้มแต่แต้มเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยเพียงแค่ สิบหกจุดแปด แต้มต่อเกมน้อยเป็นอันดับที่สี่ของลีกเนี่ยเพราะฉะนั้นความสนุกมันอยู่ที่ว่าถ้าเกิด Commanders เนี่ยบุกได้ดี ทำแต้มใส่ชิคาโกได้เยอะโอกาสชนะสูง แต่ถ้าเกิดสมมติเกมรุกที่ไม่ใช่เป็นทางเจนเนเนียลเอาแค่ทางมาคัสเมลเรตาที่เคยเป็น quarterback ที่เขาเรียกว่าเป็นดาวรุ่งเหมือนกันแต่ว่าหลังๆก็กลายว่าผลงานไม่ค่อยดีแล้วก็มีอาชีพเป็น quarterback สำรองโดยตลอดมาเนี่ย
อืม
ถ้าขึ้นมาแทนก็อาจจะทำให้เกมรุกเนี่ยไม่จัดจ้านเท่าซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยชิคาโกอาจจะมีโอกาสพลิกบุกมาชนะที่บ้านของคอมมานเดอร์สได้เหมือนกัน
ถ้าพูดแบบนี้แปลว่า Commanders ต่อเยอะครับ
ก็ตอนนี้คือคอมมานเดอร์สดูดีกว่า
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าต้อง ใช่ เพราะว่าต้องไปลุ้นให้มีความผิดพลาดถึงจะสู้ได้นะครับ คู่สุดท้ายนะครับพี่สุเมธครับ เราจะไปกันในเกมคู่ที่ อืม <tsk> มันน่าจะเละนะ จริง ๆ แล้วเนี่ย Giants ครับ จะไปเยือน Steelers รอดออกมาสภาพไหนไม่แน่ใจเลยนะครับ นี่คือเกม Monday Night นะครับ จะเอาอะไรมาสู้กับบอสรัสของผมฮะพี่สุเมธฮะ
ใช่ครับ
<chuckles>
คือ Giants เองเนี่ยฤดูกาลนี้ก็ยังถือว่าเป็นฤดูกาลที่ย่ำแย่นะเพราะว่ากลายเป็นว่ายิ่งเล่นยิ่งแย่ผลงานตอนนี้ชนะสองแพ้ห้าและที่สำคัญก็คือสองเกมหลังเนี่ยที่ทีมแพ้รวดเนี่ยเชื่อไหมว่าทำแต้มสอง
อืม ครับ
เกมรวมกันเนี่ยสิบแต้ม นั่นก็หมายถึงว่าเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยได้แค่ห้าแต้มอ่ะในสองเกมหลังซึ่งตรงนี้มันแสดงให้เห็นว่าศักยภาพในเกมรุกของทางทีมอย่าง
อืม ครับ
Giants ปีนี้แย่มาก
อืม
คือเกมรุกของ
นะครับ
Giants เองเนี่ยตอนนี้อยู่ในระดับล่างๆของลีก ทั้งในเรื่องของการวิ่งทำระยะ การขว้าง แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำแต้มเฉลี่ยเนี่ย เอาทั้งหมดที่แข่งมาเจ็ดเกมเนี่ยเฉลี่ยเพียงแค่ สิบสี่จุดหนึ่ง แต้มต่อเกมน้อยเป็นอันดับที่สามของลีกซึ่งถ้าเรามาดูกับทางทีมรับของ Steelers เกมรับของ Steelers เนี่ยเป็นตัวแบกทีมมาตลอดแล้วเนี่ยพอได้รัสเซลวิลสันหรือว่า บอสรัสหรือจะเสียรัสแล้วแต่ที่ใครจะเรียกก็แล้วแต่เนี่ยกลับมาเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ความสมดุลในเกมรุกเกมรับของ
<laughs>
Steelers เนี่ยมีมากกว่าและที่สำคัญอีกอย่างก็คือเกมเนี้ยเล่นในบ้านอีกด้วย
ครับ
โอกาสที่ Giants จะบุกมา เล่นงานหรือว่าชนะ Steelers เนี่ยโอ้โห ประมาณเข็นครกขึ้นภูเขาได้มั้ง
นะครับ เพราะว่าเนี่ยฝรั่งเขามองกันไว้ ผู้เชี่ยวชาญเขามองไว้ถึง หกสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ที่เขาเชื่อว่าทางด้านของ เอ่อ Steelers จะชนะนะครับ แล้ว Steelers เนี่ยนะครับ อย่างเดียวเลยที่พวกเขาจะอันตรายสำหรับเกมเกมนี้คืออะไรรู้ไหมพี่สุเมธ
ครับ
เพราะว่ารายการของเราเอามาพูดครับ <laughs> ใครฟอร์มดีเราพูดถึงแม่งชิบหายกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปว่า Steelers รอดไหม
คือ เราเราเราเจิม เราเจิมใครไม่ได้เลยนะพอเจิมปุ๊บไปเลย
ใช่ เราเจอไม่ได้เลยครับ เราเจอไม่ได้เลยครับ
เออ
ชัดเจนมาก
อืม
ๆ เนี่ย ดู ไปดู Saints ครับ ในฤดูกาลนี้เนี่ย ตั้งแต่ที่เราเจิมไปหลังจากน่าจะสัปดาห์ที่ สอง ใช่ไหม
หลังจากนั้นเนี่ย
เรียบร้อยครับ
หลังจากนั้นก็เรียกว่าหายนะ
ยับ อืม แต่ดูแล้วคง
แพ้รวด
คงจะถึงขั้นแพ้ลำบากแหละมั้ง เล่นในบ้านเก่งจะตายนะครับ แล้วก็ฟอร์มก็แข็งแรงมาก
อืม
ๆ แล้วก็ขวัญกำลังใจดี บอสมาเองแบบนี้น่าจะถึงขั้นทุบได้ครับ
อ้าว อืม หวังว่าอย่างนั้น
เอาละครับ มาถึงช่วงสำคัญครับ สุเมธพิกนะครับพี่สุเมธ
อ่าฮะ
เริ่มต้นนะครับพี่สุเมธครับ ไปกันที่คู่แรกนะครับ ที่ทางด้านของเพโซสเตเดียมครับซินซี่เบงกอลส์พบกับอีเกิลส์ครับ
เบงกอลครับ
ดีมากบัลติมอร์เรเวนกับคลีฟแลนด์บราวน์ครับ
บัลติมอร์ครับ
ชนะน้อยกว่า สิบ แต้มถือว่าแพ้ครับ นี่
<laughs>
<laughs> เท็กซันกับดีทรอยต์ครับ
ไลออนส์ครับ
โอเคไมอามี่เปิดบ้านพบอาริโซนาครับ
อาริโซนาครับ
เฮ้ย เอาด้วย เอาด้วยนะครับ เจสกับนิวอิงแลนด์ครับ
เจ็ตส์ครับ
อืม ต้องฟื้นแล้วครับ โอ้โหเพรเทียสห่วยจริงๆฮะแทมปาเบย์บัคคาเนียพบกับฟอลคอนส์
อ่า แทมปาเบย์ครับ
เอาด้วยครับ แจ็คสันวิลแจ็คกัวส์กับกรีนเบย์ครับ
กรีนเบย์ครับ
อุ้ยอ่ะ เชื่ออยู่ โค้ชกับฮิวสตัน
ฮิวสตันครับ
อ่าเซนกับแรมส์ครับ
แรมส์ครับ
อืมบัฟฟาโลกับซีแอตเทิลครับ
บัฟฟาโลครับ
อืมแคโรไลนาแพนเทอร์สกับเดนเวอร์ครับ
เดนเวอร์ครับ
อ๋อ คู่สัปดาห์นี้มันดูขาดขาดยังไงไม่รู้เนาะแคนซัสซิตี้กับเวกัสครับ
อาทิแคนซัสซิตี้ครับ
แน่นอนครับ อือหือแต่ถ้าแพ้มานี่ฮาเลยนะครับ
เอาไม่แน่นะ
ชิคาโกกับเออฮะ
ทีมร่วมกลุ่มทีมร่วมกลุ่มแต่ว่าศักยภาพตอนนี้ลาสเวกัสสู้ไม่ได้หรอก
ใช่ไหม นะครับ ชิคาโกกับวอชิงตันครับ
วอชิงตันครับ
โอเคครับดัลลัสกับซันฟรานครับ
ซานฟรานครับ
โอเค แล้วก็จะเป็นทางด้านของนิวยอร์กกับพิตสเบิร์กสตีลเลอร์ครับ
สตีเลอร์ครับ
โอ้โห ที่เด็ดที่ขาดงั้นให้ไปเลยครับ ชัดเจนแน่นอนฮะ ที่เด็ดที่ขาดต้องไปอยู่ที่พิตสเบิร์กฮะ
<laughs>
ต้องไปอยู่ที่เลเวนส์ฮะ
โอ้
ที่เหลือตัวใครตัวมันฮะ <laughs> นะครับผมมา
โห <laughs> ครับ
แป๊บเดียวแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือสัปดาห์ที่ แปด แล้วนะครับ ของอเมริกัน football nfl นะครับ ช่วงนี้ทำคอนเทนต์กันสนุกเลยนะครับ เพราะว่าเอ่อก็หลาย ๆ อย่างในอเมริกันเกมส์เนี่ยมันกำลังคลอดเข้ามาแล้วนะแป๊บเดียวอเมริกัน
อืม
football จะครึ่งฤดูกาลแล้วนะครับ เอ็นบีเอ
ใช่ครับ
เปิดฤดูกาลกันไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมา น่าจะมีอัปเดตอะไรอยู่มากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนอีกหนึ่งอีเวนต์ใหญ่ๆ World Series มาแล้วนะครับ
เบสบอล
World Series ใช่ครับ
ใช่ครับ อืม
ก็ปีนี้ถือว่ามหาชนสุดๆเลยนะครับ Yankees ครับ พบกับทางด้านของ Dodgers นะครับ เอ็น วาย กับ แอล เอ เจอกัน
โอ้โห
แล้วจะบอกว่าเวลาไปตามร้านหมวกเนี่ย
ยอด
มันคือชื่อทีมนะครับ มันไม่ใช่ยี่ห้อหมวกนะครับไอ้ เอ็น วาย กับ แอล เอ เนี่ยแหละ มันคือสองทีมนี้แหละครับ
ใช่
ยังไงเดี๋ยวอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวยังไงมาชวนคุยกัน แล้วก็เจอกันนะฮะ ทางช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจช่อง YouTube นะครับ การไลฟ์วันอังคารด้วยนะครับ แล้วก็คอนเทนต์สารพัดอย่างนะครับ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเรา say goodbye ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ